มีดแรกหลังเก็บขายครับพี่น้องผม เบิ่งกำลังย่อยปอกปอกอยู่นะ มีดแรกหลังเก็บขายครับ เกือบครึ่งถ้วย สิยอดได้บ่ละกดบาดนี่ คือยังย่อยปอกปอกคือเก่าอยู่ เอา หยอดรถ สิค่ำละ สองโมงแรงละ สองโมงแรงบ่ายสอง หยอดกดกันครับ เศร้าหน่อยเถินหยอดกดยาก ครับหน่อยทีทีอยู่เลยนะ โอ้ยขันนี้ว่าหยอดกัน ค่ำเลย เก็บขายแต่วันที่สิบสี่ วันนี้สิบเจ็ดแล้วเพิ่งได้มากรีดมีดแรก ต้นน้อยๆ ออกดีพอสมควรครับพี่น้องครับ มันคือเป็นฟองแข็งแรงยังศิลปะเนี่ย <laughs> สิคุณเห็นว่าเนี่ย โอ้ย ทั้งคนทั้งไทยนี่ละ เออคุณแล้วแต่ยังมีฟองอากาศอยู่ เหนื่อยละ ยังเริ่มเข้าสู่หนาวแล้วพี่น้องฝนมัน ยาแรงแล้วแต่ก็บ่ทันได้เบิดฝนดีหรอกครับ ยังไม่หมดฝนหรอกตุลาอยู่ฝนกำลังกมาเป็น ช่วงๆอยู่แต่ว่าก็ ช่วงนี้ก็ช่วงน่าจะ ช่วงสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่า ฝนเพิ่งหยุดไปสองมือเองครับ ก็พยากรณ์อากาศก็ว่ามีฝนอยู่เรื่อยๆอยู่เด้ ยังไม่มี ยังไม่เข้าหนาวจะมีฝนสลับ เย็นร้อนอยู่ เพราะสันว่า นี่อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ยางก็เลยไหล ค่อนข้างจะนานครับ เพิ่นมีเวลาย่อยโดยเพิ่นก็ย่อยเล่นอยู่หัวนี่แล้วเมื่อ จุดติ้งติ้งอยู่นี่แหละ ไปครับ ตอดกดมีดแรก หลังมากรีด หลังเก็บขายกันไป กรีดเสาแรกของรอบไม้ครับ ออกดีพอสมควรอยู่ครับผม เกือบครึ่งเกือบครึ่งอยู่ ช่วงสีเขาฝนเขาหนาวสีเออ หมดฝนจะขาวหนาวสียางมันจะออกเยอะเป็นพิเศษครับแล้วก็น้ำเลี้ยงมันจะเยอะเนาะ น้ำเลี้ยงมันจะเยอะเปอร์เซ็นต์ยางก็จะ ต่ำหน่อยเราก็ควรจะ ผสมกรดให้เข้มข้นขึ้นครับจากที่เคยใส่ กรดขวดหนึ่งต่อน้ำสี่ลิตรก็เหลือประมาณสามลิตรครับ ผมก็จะทำแบบนั้นแหละครับนี่ ยางมันจะข้นไว้ยังสี่ละเวลาเขาข้น ครับ ใส่น้ำลายคือเก้าอยู่กะ มันจะทำให้ยางเขาแข็งตัวซ่าครับ น้ำเลี้ยงมันจะเยอะแข็งตัวช้า เปอร์เซ็นต์ยางจะไม่ค่อยดีครับ ติดหัว ติดไม้ละติดไม้ละ ตัวจะมันใส่กับซื้อลงไปเลยเนี่ย เคลียร์ออกก่อน อะไรเคลียร์ออกก่อนมันติดก้อนใหญ่แล้วไปครับผม ตัวสุดท้ายแล้วล่ะ ข้างในก็ว่า ประทายให้เบิ่งหรอกครับปัญญาปวดแล้วสี่นาทีกว่าแล้วครับ ตอนนี้ตัวสุดท้ายแล้วกันครับผม หยอดกรดมีดแรกหลังจากเก็บขายกันไปครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ